วันนี้มาตรการเข้มข้นมากนะครับ ถึงขนาดวันนี้แจกถุงมือกันแล้ว สุดจริงๆ คือมาตรการเข้มข้นมากใส่ถุงมือแล้วนะตอนนี้อ่ะจัดไปนี่ครับเราเรียกว่า no hand อุ๊ยเรียกว่า no hand ครับ
มือใหญ่
no hand ถุงขาด
ห้ามจับเลยทีเนี้ย
ถุงขาดครับอ้าวไม่มีอีกข้างเหรอ
ก็คนละคู่ไง
อ๋อ อ๋อให้ข้างเดียว
คนละคู่
อ่ะแล้วอีกข้างไปไหน
ก็เลยไม่รับไง
อ้าวก็เห็นว่าตัวเองมีไงเอาไปอย่าไปเอาใหม่
เดี๋ยวเข้าไปดูในนู้นน่าจะมี
เออ
เพราะว่าที่บิ๊กซีเขามีแจกอยู่ตรงทางเข้าเหมือนกัน
ตอนนี้คือแบบว่าใส่ถุงมือกันเลยร้านรวงก็ปิดดีแคทลอนนี่ปิดไปเลยดูดิไปซื้อออนไลน์กันแทนนะตอนนี้เออฮ่าปิดหมดเลยครับ
ร้านขายยาเปิด
ร้านขายยาเปิดอยู่แล้ว
คนอื่นปิดหมด
ไม่มีมีแจกด้านหน้าอย่างเดียวเราจะกลายเป็นตัวประหลาดเลยนะ
ไม่เป็นไร